องค์ท้าวสุรนารี ทรงวางพานบายศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาถวายผ้าสบายทรงอธิษฐานจิตพระราชทานผ้าสบายคืนให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพื่ออัญเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในโอกาสต่อไปทรงคมเสด็จเข้าพลับพลาพิธีประทับพระเก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเข้าเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากราบทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีประจำปี 2566 และเบิกผู้มีจิตศรัทธาทูลเกล้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยเข้าเฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึกจำนวน 100 รายและมีผู้อุปการะคุณในกิจการของจังหวัดเข้าเฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึกจำนวน 30 รายผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากราบทูลเบิกนายอำเภอเข้ารับพระราชทานผ้าสบายจำนวน 32 อำเภอนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมากราบทูลรายงาน